สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดู ยันดึง ปลาลูกเกด
เอาสายพานนี่เล่นต่อนะง่ายเลยเนาะ
อ้าวสรุปเอาสายพานเหรอในว่าเชือก
เอาสายพานและง่ายดี
มันจะไม่ขาดนี่จ๊ะ
อู้สายพานนี่น่าขาด
อืม มันหนักตัว
ดึงไงรถขอแต่รถมันดึงไหวก่อนเถอะ
<laughs>
นั่นเลย
อะไรล็อกล่ะ
เอาดามบล็อกมาใส่นี่ก็ได้
เดี๋ยว
ดามบล็อก
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า จะดึงไหวไหม ตอนแรกสายันว่าจะเอารถเกี่ยวมาดึง สรุปไปไปมามาเอารถกระบะดึง แล้วเวลานั่นไปด้ามบล็อกมันจะไม่ดีดไปที่ ไอ้โอ้ นี่มันเหล็กงัดของเขาแต่ยันมันจะนั่นนี่
เป็นแล้วเนาะ
อย่าดีดไปหากระจกก็พอ
นี่
<laughs>
นี่หน่อยนี่หน่อย พวกเรา
สายพานขาดก่อนแน่นอน
ดูตูดรถด้วยดู
เออเออ
โน่นดูโน่นดูอะไรฝั่งนี้
เอาก็ตายคลิปหนึ่งไปเลยไปเลย
ได้ไหมมันติดมันติดข้างหลังรถไหมกระบังรถไหม
เอาเราดึงไปก่อนนี่ ไม่ติดหรอก
ตึงยัง
ตึงแล้ว โอ้ไม่ไหวหรอกดูไปแล้ว เฮ้ยเจ้าขาดขาดพอพอ บอกแล้วสายพานมันไม่นั่นหรอก
ขนาดนั้นเลยนะ
เออบอกแล้วค่ะเขาบอกแล้วสายพานมันไม่นั่นหรอกมันขาดแน่นอน
ดึงได้รถมันจะนั่นออกมา
รถมันดึงได้แต่สายพานมันไม่ไหว
จริงนะ
มันหนักนะนี่
ก็ดูอะสายพานมันขาด
โอ้
รถเรายังต้องรถไถ
ขาดเลย
สายพานขาด
ต้องเอาสลิง
บอกแล้วสายพานมัน ไม่นั่นหรอก
ไม่ขยับเลยนะ
ไม่ขยับเลยสายพานขยับก่อนปึ๊ดก่อน <laughs>
นะ อู้
ยังไม่นิดหนึ่งเลยขยับ
โอ้
ยังไม่ทันกระเรอะเลยสายพานขาดก่อนแล้ว
ต้องรถไถอย่างเงี้ย
ต้องหาไอ้นั่นดีๆ เชือกวัวก็ไม่นั่นหรอกมั้งเชือกวัวก็
วัวก็ไม่ได้
มัน หนักชุดนี้เลยเนาะ
หนักไอ้ตรงเนี่ยตรงนี้ละมั้งเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเอาเคนยกก็ได้
สรุปจะรอรถเฮียบใช่ไหม
ลองดูละ ไม่รอดไม่รอด
<laughs> ไหนว่าสายพานไม่ขาด
นะ
ไหนว่าสายพานไม่ขาด
นี่มันไม่น่าจะขาดนะ
นี่ ไม่ไหว ไม่ขยับเลยสักนิด สั้นเกินอันนั้น
ยาวอยู่ดิ นี่แหละเดี๋ยวค่อยเอาเฮียบยกก็ได้
ได้ไหมล่ะ
เอามาลองดึงดูเฉย ก็ไหนๆก็จะเอาของไปส่งนี่นะโอ้ตลับเลยแต่
เออ
ตลับเลย ไปขึ้นรถก่อนขึ้นรถเลย ไหนขึ้นรถเลย
เดี๋ยวจะเอาแม่แรงไปคืนเจ๊แคทค่ะ
วัวใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวรถก่อน
โอ้ติดสายไฟ
นี่ไหลอยู่ตรงนี้นะ
อะไรที่เขาแถมมาค่ะก็จะวาง
เชื่อโอ้ขึ้นหินขึ้นไม้
โอ้เคียงมันไหม
อันนั้นวิ่งจน ตัวอะไรนะ
แม่แคท
ไม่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 
แม่แดง
ไม่เลย ใส่เลย
โอ้โหใจเย็นลูกพี่ใจเย็น จะซิ่งอย่างเดียวเลยโชเฟอร์
โอ้โหเรือจนหมดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวจะเอา แม่แรงไปส่งกันเนาะ
เอาแม่แดงไปไปคืนเจ๊แคทก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้
ได้ยก
เอารถ เงียบมายกนะ
พรุ่งนี้ก็ยกได้เลยใช่ไหม
ใช่เลย ยกได้แล้ว
อืม
กี่นาทีแล้วนานยังนี่
ยัง
ประมาณกี่นาทีแล้ว
น่าจะได้สี่นาที
จริงน่ะ
อืม
โอ้วิ่ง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 
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
นู่นสองตัวนู้นเลยลูกพี่
แม่แดงจะจะกระโดดลงจากกระบะลัง
โอ้รถ รถจะนับเหรอ
<laughs> ขับก็อย่าขับซิ่งโพด
รถไม่ได้ไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยเอาเข้าคาแคร์เดี๋ยวให้
ร้อนร้อนร้อน
อันนั้นมันเสร็จก่อน แล้วก็เอาขนเหล็กอีก
ตอนแรกว่าจะไปซื้อเหล็กมายกเนาะ
อืม เหล็กก็เสียเวลาแล้วอีกยกลงนะ
ยกลงมันจะยกไม่ไหวหรอทำไง
ยกไม่ไหวอ่ะ
โอ้รถดำใครนี่สวยแท้นี่ โอ้จับเลยไหม อ๋อของพี่ศักดิ์เลยนะ
ของพี่ศักดิ์
โอ้ สุดยอดเลย แม่แรงได้ยืมพี่นุ้ยมาเนาะยืมเจแคทเจแคท
ยืมเจแคท
เจแคทแกใจดีนะแกให้ยืมนะ
เอา แม่แดงไปคืนเจแคท โอ้โห
เอ้ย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  ตลับ
ยันตลับหมดแล้ว <laughs> เอา
เอา
เอามันมาฝั่งนี้แล้ว
ตั้งขึ้นแล้วบ่
ตั้งคืนแล้วตั้งคืนแล้วมันอยู่ฝั่งฝั่งทางนี้
ไปอัพคลิปนี้ขอไป เอาแม่แรงไปส่งเจแคทกันนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
สำหรับคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์คนหนึ่งละหนึ่งยี่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง
<laughs>
subscribe ให้สอเจริญวัฒนาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ